สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนวันจันทร์นะครับ จีนจะเป็น2ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวจากเลขอ้างอิงนะครับ จีนตอนนี้ผมย้ายมาใช้เลขชุดที่ 6 เป็นหลักนะครับ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเลขชุดเราจะเดินดีกว่านะครับ มันมี2รอบเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางคลิปว่าเบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ <coughs> จีนนะครับ ชุดที่ 6 เลขของวันจันทร์คือเลข 44 นะครับ 44 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือการ44บวก24ได้68นะครับ44ลบ24ได้20เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมนะครับกดในเว็บจริง ท่านจะตัดทิ้งบางตัว2ตัวตัดได้นะครับแต่อย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ ส่วนมันมี 2-3 รอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับอ๋อท่านที่ถามในไลน์กลุ่มถ้าจะตามทุกวันก็แบ่งไปกันไปปีละ600 บาทนะครับตามได้ทั้งปีครับส่วนใน YouTube กับใน Facebook ผมจะลงให้วันจันทร์กับวันอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนผลพุธพฤหัสศุกร์บางทีอาจจะช่วงนี้ยังไม่สบายอยู่ยังไม่ได้หาอาจจะไม่ได้ทำให้บ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับมันมี2รอบนะครับถูกเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกทบไปที่รอบบ่ายลักษณะนี้ลองเป็นบวกแล้วดูเอาเองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเริ่มเล่นหุ้นนะครับมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นไลน์ ID ผมทักทายได้นะครับ ก็อีกด้านท่านที่ใช้ในเว็บจะจ่าย94 95ยอดถูกตรงนี้ก็จะได้เยอะมากกว่านี้นะครับ ก็ทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับหลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันนะครับ รอให้เลขมันถูกแล้วค่อยมาอัดเอานะครับเช่นสมมติหลุดสมมติเช้า1บ่าย2หลุดเป็น3บาทวันที่เข้าแล้ววันต่อมาบางท่านก็อัดได้แล้ว 75% ก็มีบางท่านอัดได้แล้ว 100% ก็มีลองไปตัดสินใจดูเอาเองครับส่วนวันที่มันจะถูกเกินออกมาอีก1วัน2วัน3วัน4วันก็แล้วแต่ก็ถือว่าเก็บเป็นกำไรกันไว้เรื่อยๆนะครับเป็นรอบต่อรอบพอหลุดแล้วก็ทำเหมือนเดิมใหม่อีกรอบรอบต่อไปเรื่อยนะครับ งั้นในสรุปว่าเดือนหนึ่งมันก็จะมีวันที่ถูกเก็บกำไรไว้ได้อยู่ประมาณสัก8ถึง11 12วันนะครับขึ้นอยู่กับในแต่ละเดือนว่าเลขเดินดีไหมแล้วก็มันจะมีหลุด กี่ครั้งในเดือนนะบางเดือนอาจจะมีหลุด3 4หรือ2ก็มีอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นผลของวันจันทร์กันนะครับ